สวัสดีครับ พบกับแอดมินแจ็คกี้ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการประมูลและการลุ้นรางวัลของสมาชิกของช่องนะครับ ซึ่งร้านของเราเนี่ยเป็นร้านค้าออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ สามารถที่จะเอาสินค้ามาโชว์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจที่อยากที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนช่องนี้นะ คุณก็จะได้โปรโมทสินค้าของคุณด้วย และก็ผู้ชมของช่องนี้เนี่ยก็จะได้สินค้าที่มีราคาถูก เนื่องจากว่าสินค้าเนี่ยถูกเอามาประมูล เพื่อที่จะให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยมีส่วนร่วมกับช่องของเรานั่นเอง ตอนนี้นะผมมีการเปลี่ยน plan ใหม่นะ ซึ่งราคาก็ยังคงเป็นราคาเดิมนะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับคนที่อยากที่จะเข้ามาประมูลสินค้านะ คุณสามารถกดสมาชิกเข้ามาได้ที่ราคา สามสิบห้า บาทเลยครับ ซึ่ง สามสิบห้า บาทเนี่ยคุณจะสามารถเข้ามาทำการประมูลได้ เพราะว่าคุณจะคอมเมนต์ในช่องแชทได้ ตอนนี้ระบบคอมเมนต์ของเราเนี่ยไม่ได้เปิดปกตินะ จะต้องเป็นสมาชิกเท่านั้น ก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเข้ามาประมูลสินค้านะหรือว่าคุณต้องการมารุ้นโชค หรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะต้องเป็นสมาชิก ซึ่งในระดับสมาชิกของการประมูลเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณแค่อยากที่จะมาสนับสนุนช่องนะ คุณไม่ต้องการอะไรนะ คุณสามารถกดสมัครได้ที่ แปดสิบ บาทได้เลยนะ ไม่ต้องคิดมากนะ อันนี้ก็คือไม่อยากที่จะเล่นเกมอ่ะ ไม่อยากที่จะมาร่วมสนุก ไม่อยากที่จะมาหาของรางวัล ไม่อยากที่จะมาหาอะไรแต่ว่าอยากที่จะมาช่วยสนับสนุนช่องนี้นะ ให้สามารถที่จะทำรายการหรือว่าทำเพลง หรือว่าทำวิดีโอได้ต่อไป คุณก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ที่ราคา แปดสิบ บาทเลย แต่สำหรับคนที่ต้องการเรียนนะ เราจะมีคอร์สเรียนมานำเสนอเรื่อยๆนะ ซึ่งจะเป็นวิดีโอ สามารถที่จะกดเข้ามาเรียนได้เลยครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะ ก็สมัครที่ Education Plan ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาคุยก่อนที่ คิว อาร์ Code ที่ให้ไว้นะ มันจะเป็น ไลน์ Official ของเรา สำหรับร้านค้านะ อันนี้สำคัญ ร้านค้าเนี่ย ก็คือร้านที่ต้องการที่จะเอาสินค้าเนี่ยมาโปรโมทที่นี่นะ ก็คือคุณจะต้องสนับสนุนช่องนี้นะ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจ คุณอาจจะต้องกดก่อนนะ ก็กดเป็นสปอนเซอร์ก่อนนะ แล้วก็ส่งสินค้ามา แล้วก็สินค้าที่ได้เนี่ยก็จะถูกรีวิว ผมก็จะเอามาโชว์ออกช่องนะ โชว์จนกว่าคุณจะเบื่อไปเลยอะนะ เพราะว่าผมสามารถที่จะตัดวิดีโอได้เร็ว คุณสามารถที่จะเอาวิดีโอไปโปรโมทที่ร้านได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะ แต่ว่าคุณจะต้องมาสปอนเซอร์ช่องก่อน และก็สินค้าที่ได้จากการที่คุณส่งมารีวิวเนี่ย เราก็เอาสินค้าอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังคงที่จะใช้งานได้นะ เราก็จะเอามาประมูลต่อในราคาถูก เราอาจจะตั้งราคาที่ไม่กี่ร้อย แล้วก็ให้สมาชิกเนี่ยมาประมูลแข่งกันนะ ใครที่ประมูลได้ราคาที่สูงที่สุดก็จะได้สินค้านั้นไปนะ แล้วก็โอนเงินเรียบร้อยก็คือเป็นการ confirm ถ้าเกิดว่ายังไม่โอนเงินก็คือไม่ได้ confirm เราก็จะมีการติดต่อกันที่ ไลน์ Official ถ้าเกิดว่าคุณ confirm ได้แล้วนะ ส่งเรียบร้อยนะ ส่งสลิปมาก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็ถือว่าคุณได้สินค้านั้นไปแล้วผมก็จะส่งไปให้นะ ก็จะเป็นตามนี้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าจำนวนสมาชิกเนี่ยของเราเนี่ยยังน้อยอยู่ ดังนั้นคนที่ยอมเป็นสมาชิกในช่วงแรกๆเนี่ยคุณอาจจะต้องยอมเป็นสมาชิกไปก่อนนะ หลังจากที่มันได้จำนวนของสมาชิกที่มันเยอะแล้วเนี่ยและก็มีความพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดระบบประมูล อันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะ ว่าทำไมเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยยังไม่เปิดประมูลสักที เพราะว่าคนมันน้อยอ่ะคุณจะประมูลกับใคร ถ้าเกิดว่าคุณมีแค่คนเดียว คุณก็ไม่สามารถที่จะประมูลได้อยู่แล้ว ดังนั้นมันก็จะต้องรอจำนวนสมาชิกก่อนนะสำหรับคนที่อยากที่จะเข้ามาร่วมนะ ก็ขอให้สมัครสมาชิกก็จะได้เข้ามาร่วมแล้วก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในรายการอะไรต่างๆนะ คุณก็จะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้ เพราะว่ามันจะต้องเป็นสมาชิกก่อนนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น Membership Plan อันใหม่นะ ก็คือจริงๆก็คือราคาเก่าแหละ แต่ว่าผมเปลี่ยนให้มันมีอะไรมากขึ้นนะ ไม่ใช่มาสมัครเล่นๆ ก็คือมันก็ไม่มีใครมาสมัครอยู่แล้วไง ผมก็เลยจะต้องมีกิจกรรมมี Activity แล้วก็มีสิ่งที่คิดว่าทุกคนเนี่ยอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะ แล้วก็เราก็มีสินค้าจริงด้วยที่จะเอามาประมูลแข่งกัน ดังนั้นคนที่อยากจะประมูลนะ ก็สมัครเป็นสมาชิกนะที่ราคา สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะ นอกจากว่าคุณอยากจะสนับสนุนราคาอื่นเราก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการมาประมูลก็ขอให้สมัครสมาชิกที่เลเวลที่ต่ำที่สุดเลย เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกับช่องนั่นเอง แล้วเดี๋ยวติดตามกันครับว่าระบบการประมูลและก็การลุ้นของรางวัลของเราจะสนุกแค่ไหนนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีสินค้าอะไรน่าสนใจเนี่ยเราไม่อยากประมูลเราก็จะมาจับฉลากกัน เราก็จะจับฉลากจากสมาชิกที่มีอยู่นั่นแหละ และก็ถ้าเกิดว่าใครดวงดีก็จะได้สินค้าชิ้นนั้นไป ดังนั้นก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของช่องนี้เยอะๆนะ เราก็จะมาร่วมสนุกกัน